โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับผม TCG grammy กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา deck review กันอีกแล้วนะครับ กับ Dragon Eye นะครับ นี่บางคนอาจจะสงสัยทำไมมีแต่ deck เคียวยะอ๋อพอดีเป็นติ่งเคียวยะครับ นี่ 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 โอเคครับ วันนี้ก็เออมาเริ่มกันก่อนธง Dragon Eye ครับ ใช้มังกรและ Dragon ได้ในคุณลักษณะครับ แล้วก็ Generic แตกต่างจาก Dragon Swine Dragon Swine จะใส่ได้แค่ monster นะครับ อันนี้ใส่ได้เวทปกติเลย ที่ติดคำว่ามังกรหรือ Dragon ในคุณลักษณะ เริ่มต้นในมือมือสี่ครับ เกรดสองแล้วก็เลือดสิบสองครับ โอเค วันนี้เป็นใช้เป็น buddy เป็น เทพมารมังกรคู่ซาวฮาร์คครับ ไซส์สองพลังโจมตี ห้าพัน defense สี่พัน มีสอง critical มีความสามารถครับเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามจ่ายสองเลือดครับ หามังกรความมารแห่งความตาย อาร์ ซี ดาฮาก้าหรือ Dragon Throne ขึ้นมือครับ แล้วก็สลับกองการ์ดเป็นใบ search ครับ ถ้าเอามาเป็น buddy gift ก็คือ เราลงมาได้ buddy gift หนึ่งหนึ่งเลือด แล้วจ่ายสองเลือดเท่ากับจ่ายหนึ่งแค่หนึ่งเลือดเท่ากับเป็นใบ search ครับ ไว้หาแบบ ขาดเราขาดใบไหนในช่วงเวลาที่เราต้องการแล้วก็ search ขึ้นมือหรือจะ search อาร์ ซี มาปิดเกมก็ได้ ใบนี้ดีมาก ใบถัดมาครับ นี่ของใช้เหมือนเดิม ผู้ปกครองแห่งสมรภูมิครับอบิเกล skill ครับ ไซส์หนึ่งครับ พลังโจมตี สี่พัน สอง critical defense หนึ่งพัน เคาน์เตอร์ครับ ใช้ไม่ฝ่ายโจมตีใน turn คู่แข่งเท่านั้น เราสามารถนำการ์ดนี้จาก drop เข้าใต้กองการ์ดจ่ายหนึ่ง gauge ยกเลิกการโจมตีครับ ไว้ทดแทนโล่ครับ ใบนี้เผื่อเราไม่มีโล่บนมือ เพราะ Dragon Eye เป็น deck ที่ต้องใช้โล่เยอะมาก ใบถัดมาครับ จอมแวง <laughs> ทอดจอมแผนคานสเฟียครับ ไซส์หนึ่งพลังโจมตี สี่พัน def หนึ่งพัน มีหนึ่ง critical ครับ มี skill ครับ Secret Operation เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ ชาร์จหนึ่ง gauge gen หนึ่งเลือดครับ แล้วก็ถ้ามี World สอง World มากกว่าในสนามได้จั่วการ์ดหนึ่ง ได้ gauge ได้เลือดได้จั่วใบนี้เก่งมากครับ ใส่ติดไว้เลย ผมใส่ไว้เลยสี่ใบ แต่แต่ตอนนี้ใบนี้โดน restrict ในไลเทนะครับ โดนติดในจักรพรรดิมังกรสายฟ้า ก็คือใส่ได้แค่สองใบครับ แต่ว่าเราแฟกมัน Dragon Eye ก็ไม่มีปัญหาในเรื่อง restrict นี้ ใบที่ถัดมาครับ อัศวินมังกรคาซิออสโทรครับ ไซส์หนึ่งพลังโจมตีหนึ่งพัน defense หนึ่งพันมีสี่มีหนึ่ง critical มี skill ครับ Eye Alchemy ลงสู่สนามครับ จั่วหนึ่งง่ายๆ ถ้าธงเป็น Dragon Eye จั่วหนึ่งไว้จั่วเติมของครับ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้ในด้าน ด้านโจมตีเท่าไหร่ แต่เราจะใช้ในด้านการจั่วอะไรมากกว่า โอเคครับ ใบถัดมาก็ buddy นะครับ ปกติ skill ก็บอกไปแล้วเนาะ โอเค ใบถัดมาเป็นใบเร่งจั่วเหมือนเดิมครับ อัศวินมังกรพิซาโรไซส์สองพลังโจมตี สี่พัน def สี่พัน มีสอง critical มี skill ใช้ในช่วง main phase ครับ Bloody History สามารถ rest ครับ rest ตัวมันเองจั่วการ์ดหนึ่งใบง่ายๆเลย เราอาจจะมา rest จั่วแล้วลง อาร์ ซี ทับมัน เพื่อเป็นคอร์สก็ได้ เป็นตัวเร่งจั่วต้นเกมดีมาก อันนี้เป็นอย่างละหนึ่งใบนะครับ ร่างแห่งไม้ตายบาลดราก้อนครับ ไซส์สองพลังโจมตี หกพัน สอง critical มี def สี่พัน call cost ครับ จ่ายหนึ่งพลังชีวิต มีมีบาลดราก้อนฟอร์สครับ เมื่อเข้าสู่สนามเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากสองอย่างครับ จะลงมาชาร์จสาม gauge หรือว่าจะหา item มังกรสุริยันขึ้นมือ แต่เราจะใช้เป็นชาร์จสาม gauge นะครับ เพราะว่าเราไม่มี item มังกรสุริยัน ใบถัดมาครับ มังกรอนาคตขีดสุด Drum the Maximum Future ครับ ไซส์สองพลังโจมตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มีสาม cri def สี่พัน ครับ call cost ครับ วางทับ monster ที่มีคำว่าดำในชื่อการ์ดหรือบนสนามไม่เกินหนึ่งใบและจ่ายสอง gauge ก็คือเราไม่จำเป็นต้องลงทับดำครับ แล้วก็ลงปกติจ่ายสอง gauge เราแค่ไม่ได้ soul นั้น แล้วก็ item บนสนามเราได้รับ penetrate แล้ว skill ที่สามครับ เมื่อการ์ดนี้ link attack กับผู้เล่นการ์ดโจมตีไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เอามาลิงก์กับดาบหกคีก็จะเป็นเก้า critical penetrate ยกเลิกไม่ได้อีกเก่งมากครับ มี skill penetrate แล้วก็ soulguard ครับ โอเค ใบที่สามครับ เป็นออมนิลอร์ดครับ ใบนี้ก็ดีมากเหมือนกัน ออมนิลอร์ดสามารถใส่ได้ทุก deck นะครับ ใส่แต่ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับ ไซส์สองครับ ราชันเขาผู้ยึดติดเนโกบารุส พลังโจมตี หกพัน def สามพัน มีหนึ่ง critical call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อ monster หรือ item บนสนามคู่แข่งถูกทำลาย โม่ตาม critical ของการ์ดใบนั้นครับ และสร้างความเสียหายชีวิตที่คู่แข่งตามลง drop ในความสามารถนี้ก็คือ สมมติ monster อีกฝ่ายตายแล้วมีคีสองแล้วก็อีกฝ่ายก็โม่การ์ดสองใบ แล้วก็ยิงสองหน่วย ง่ายๆมาหรือจะเอาตัวนี้ตีเองก็ได้เพราะตัวนี้ก็มี skill double attack ครับ เอาตัวนี้ตีตอดข้างก็ได้ ดีมาก ได้ทั้งโม่เขาได้ทั้งยิงเลือด โอเค ใบนี้ก็ใบ ไว้แบบเผื่อไม่มีอะไรจะเล่นจริงๆก็ เทพมังกรมารแห่งโลกจุดจบอาซีดาฮากากาเอ็นครับ ไซส์สามพลังโจมตีหนึ่งหมื่น def หนึ่งหมื่นมีศูนย์ critical call cost ครับนำการ์ดหนึ่งใบในสนามเข้าสู่ soul และจ่ายสาม gauge skill สองครับ Vanishing History เมื่อการ์ดนี้โจมตีจะเป็นโจมตีใส่ monster ทุกใบในสนามอีกฝ่ายครับ ดีมากไว้ตัวเคลียร์บอร์ดได้เลย แล้วก็ skill ที่สามเมื่อจบวันต่อสู้นี้โจมตี หากคู่แข่งไม่มี monster ในสนามทำลายการ์ดหนึ่งใบ และยิงความเสียหายสามหน่วย ดีมากครับ ก็คือ เราโจมตีปุ๊บ ยิงโจมตีใส่มอนทุกใบ แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่มีมอนเลยอยู่หลังจบ battle ของการ์ดนี้ ยิงสามหน่วยแล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบ เก่งมากครับ จะทำลาย item ก็ได้ หรือว่าจะทำลายเวทเซตก็ได้ แล้วก็มี skill double attack แล้วก็ soulguard ก็คือตีได้สองรอบดีมาก แล้วตีก็สาดใส่มอนแล้วก็ยิงสามหน่วย ตีสาดมอนแล้วก็ยิงสามหน่วย ดีมากครับใบนี้ โอเค มาดูกันที่แกน main main มอนของเรา มังกรมารแห่งความตายอาซีดาฮากาครับ ไซส์สี่พลังโจมตีหนึ่งหมื่น def หนึ่งหมื่นสาม critical call cost ครับ จ่ายสาม gauge และนำการ์ดหนึ่งใบลงช่อง drop ครับ มี skill Eraser of History ครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตี ตีใส่ผู้เล่นและมอนทุกใบก็คือตีศาสตร์ทั้งสนาม ถ้าตีเสร็จเข้าเสียความเสีย life ใส่ life ปุ๊บยิงทำลาย item ทั้งหมดด้วย ถ้าเจอ deck ดาบแล้ว deck ดาบไม่มีการถูกทำลายหรือดูแรนดอนดาบมีร้องนะครับ โดนที item หมดเลย แล้วก็ skill ที่สามครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลาย ค้นหาดาบอากาตานะดาบมารแห่งความตายอากาตาควอนเนฟหนึ่งใบ แล้วก็สวมใส่ครับ จะใส่จากมือหรือใส่จาก deck ก็ได้ ถ้าใส่จาก deck สับ deck ด้วย โอเค เป็น อาร์ ซี ร่างสองเนาะ เป็นร่างของ เอส เอส ผู้ปรารถนาความวินาศ อาร์ ซี ดาฮาก้าครับ ไซส์สี่พลังโจมตีหนึ่งหมื่นมีสอง critical แล้วก็มี defense หนึ่งหมื่นบางคนอาจจะบอกใส่มาทำไมใส่ให้มาลก deck ก็คือ บางทีเราใช้เป็นร่างแรกเนาะร่างแรกแล้วมันตีได้แค่รอบเดียว ถ้าอีกฝ่าย cancel มาก็คือจบอยู่ตรงนั้นเลย แต่นี้ครับมี skill double attack และ penetrate ด้วย โอเค มาอ่าน skill กันก่อน การ์ดนี้นับว่าเป็นการ์ดมังกรมารแห่งความตายอาซีดาฮากาด้วยก็คือ นับว่าเป็นติดชื่อเดียวกัน แต่ว่าใส่ได้แค่ใส่ได้แยกใบเหมือนเดิมก็คือใส่สี่สี่ก็ได้ครับ มันแค่นับเป็นชื่อเดียว มันแค่นับว่าเป็นชื่อเดียวกันด้วย ก็คือมันนับเป็นสองสองชื่อ โอเค call cost ครับนำการ์ดหนึ่งใบลงช่อง drop จ่ายสาม gauge เหมือนตัวร่างแรกเลยเนาะ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลาย หาดาบเหมือนร่างแรกเลยครับ skill เหมือนกันเลย แต่มี double attack แล้วก็มี penetrate แทนจากการที่ตีทั้งสนาม ตัวนี้ก็เป็นตัวไว้ตีเลือดได้ครับ ตัวนั้นไว้ตีเคลียร์บอร์ดก็ได้หรือตัวนี้จะเป็นตีเคลียร์บอร์ดเคลียร์ข้างก็ได้ เพราะมันมี double attack โอเค ถัดมาเป็นดาบเนาะ นี่ item ครับ ดาบมารแห่งความตายอากาตากวาเนฟ สวมใส่เมื่ออาซีดาฮาก้าทำลายถูกทำลายเท่านั้น โอเค เมื่อการ์ดนี้โจมตี ยกเลิกความสามารถ soulguard ของการ์ดที่การ์ดใบนี้ต่อสู้ด้วยทั้งหมด โอเค แล้วก็ skill counter ครับ เมื่ออีกฝ่ายโจมตี ถ้าไม่ใช่การ link attack จะเป็นการยกเลิกการโจมตีก็คือ ทดแทนได้มากแต่มันจะมีข้อเสียเพราะว่ายุคนี้ การ์ดที่ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เมื่อการนี้เมื่อการนั้นโจมตีมันจะเยอะก็คือ เราก็เลยต้องใส่โล่ดำไปทดแทน แต่มันก็เก่งครับ ตีตั้งหมื่นสองหก critical แล้วก็ตียกเลิก soulguard ด้วยเนาะโอเค มีใบนี้ติดมาใบหนึ่งครับ ใบนี้ก็ ดาบมังกรราชันปีศาจอากาตากวาเนฟครับ item ตีหมื่นห้าครับสอง critical การ์ดนี้นับว่าเป็นชื่อเดียวกับใบนี้ด้วย เหมือนใบเหมือนเทคของใบนี้เลย โอเค เมื่อสวมใส่ได้จากเทคของ อาร์ ซี Daka เท่านั้น การโจมตีที่ไม่ใช่ Link Attack ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ Double Attack บางทีเรา เลือดอีกฝ่ายมีน้อยแล้วเราเรารู้ว่าอีกฝ่ายมีโล่ แล้วก็เออเราอาจจะตายแล้วใส่ดาบใบนี้แทน แล้วก็มาตีเบิ้ล attack เบิ้ล attack แล้วเขาก็ ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เขาอาจจะตายเลยก็ได้ หรือว่าแบบใส่ตอนไว้เคลียร์บอร์ดก็ได้ เพราะใบนั้นมันตีได้แค่รอบเดียว แต่ใบนี้ตีได้สองรอบ และตีไม่สามารถยกเลิกได้ด้วย เนาะ โอเค มาที่ใบนี้ มนตาร้อยอสูรมังกรเวียนว่ายครับ เวทมนต์เคาน์เตอร์ครับทำลาย monster หนึ่งใบในสนามแล้วชาร์จหนึ่ง gauge ใช้ได้ once per turn ก็คือเราอาจจะเอา อาร์ ซี ตีเสร็จ เอา อาร์ ซี ตีเสร็จปุ๊บ ตี แล้วเราเคาน์เตอร์ไล่ ทำลาย อาร์ ซี ทิ้ง แล้วก็ใส่ดาบแล้วก็มาตีต่อได้เลย ดีมากครับ หรืออาจจะเป็นเราอาจจะมีบอร์ดอย่างนี้อยู่แล้ว โอเคใช่ไหมครับ เรามีบอร์ดอย่างนี้ อันนี้ตีเบิ้ล attack เบิ้ล attack ใส่ปุ๊บ เอา อาร์ ซี ตี แล้วเราไล่ใบนี้ ใบนี้ฆ่า อาร์ ซี แล้วเราก็ใส่ดาบนี้มาตีต่อได้ เป็น combo ที่แบบดีมากครับใบนี้ ใบนี้ควรติดไว้นะครับ ใบถัดมาเป็นใบโจทย์ใบสำคัญเลยนะครับ เวทมนต์ครับ มังกรสวรรค์สร้างโลก จ่ายสองเลือดจั่วสองครับ ใช้ได้ once per turn ง่ายๆเลยครับ เป็นใบเร่งจั่วของดราก้อนไอที่ดีมากครับตอนนี้ แล้วก็ใบนี้ก็ ติด deck ไว้สี่ใบเหมือนกันแน่นอนครับ เวทมนต์ครับ ตำนานราชันมังกร ชาร์จหนึ่ง gauge gen หนึ่งเลือดจั่วการ์ดหนึ่งใบ once per turn ง่ายๆเลย ได้ gauge ได้เลือดได้จั่ว เก่งมากใบนี้ ฟรี call cost ฟรีฟรี cast cost ด้วย ใบนี้ครับโล่ดำ เวทมนต์ครับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรดำ เมื่ออีกฝ่ายโจมตีใส่พลังชีเมื่อการนี้ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษครับ ไล่การนี้เมื่อพลังชีวิตกำลังได้รับความเสียหายครับ และเราไม่มี monster ในช่องกลาง reduce damage เหลือศูนย์ครับได้ gen หนึ่งเลือด ดีมากใบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็เอามาทดแทนจาก จาก skill ของดาบที่มันเอาไว้ยกเลิกอยู่แล้ว โอเค ใบนี้ครับโล่ฟ้า ไม่ฝ่ายโจมตีเราแล้วเราไม่มี monster ช่องกลางไล่ครับ cancel ตีแล้วก็ชาร์จหนึ่ง gauge ง่ายมากครับเป็น ไว้เล่น gauge ให้ไว้ลง อาร์ ซี นะ วันนี้ใส่สี่ โอเค ใบสำคัญทำให้ อาร์ ซี ลงได้ครับ เวทมนต์ครับ Dragon Throne บัลลังก์มังกรครับ เป็นการ์ดเซตนะครับ ใช้แล้วจะแปะอยู่ในสนาม แล้วก็ flag ใช้ได้เมื่อ flag เป็น Dragon Eye เท่านั้น เมื่อลงเมื่อมันอยู่ในสนาม ไซส์ในสนามเราจะเป็นสี่จำกัดลงไม่เกินสี่แทนทำให้เราลง อาร์ ซี ได้ แล้วก็ ความสา การ์ดนี้และ item ในสนามเราไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือและความสามารถและไม่สามารถถูกทำลายความสามารถการนี้ไม่ถูกยกเลิกครับ ก็คือ ทำให้ดาบเราไม่ถูกทำลายและไม่โดนเด้งกลับขึ้นมือ skill ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วยครับ นี่ ใบนี้เป็นใบแก้ meta ของยุคนี้เลยครับ Drago Trap ครับ จ่ายหนึ่ง gauge และจ่ายพลังชีวิตสองหน่วยครับ เคาน์เตอร์ครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบ โจมตีไม่ได้ ดีมากครับ เราอาจจะเลือกบัสหรือว่าเลือกเป็นใบที่รอบโจมตีเยอะๆทำให้เขาโจมตีไม่ได้ ไม่ใช่การจับ rest ด้วยทำให้การ์ดใบนั้นโจมตีไม่ได้เลย ดีมากครับ แต่อาจจะเปลืองเลือดนิดนึง แต่เราก็มีใบเติมเลือดเนาะ มี Dragon Emperor Legend ก็คือตำนานราชันมังกร มีสเฟียร์เติมเลือด มีอีกหลายใบครับ เติมเลือด ดีมากครับใบนี้ แล้วก็มีโล่ดำเนาะ เติมเลือดอีก ใบสุดท้ายครับติดไว้กันเหนียวตอนไม่มี <laughs> ไม่มีมือ Dragonic Grimoire ครับ เวทมนต์ร่ายการ์ดนี้เมื่อพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่า ดิสมือหมดครับ แล้วจั่วสาม once per turn ก็คือบางทีเราอาจจะปาโล่ไปจนหมดแล้ว แล้วจั่วการ์ดนี้ได้แล้วก็ไล่จั่วสามครับ อาจจะพลิกเกมได้เลยนะครับ ในการ์ดใบนี้ โอเค เดี๋ยวจะแปะว่าจำนวนมีเท่าไหร่ โอเค วันนี้ก็ TCG grammy วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ ก็ทำได้มีอาจตัดเพิ่งอาจจะฝึกตัดต่อนะครับเออก็อาจจะแบบ เอ่อ ยังไง <laughs> ก็ติชมกันได้ครับ คอมเมนต์ได้ คอมเมนต์ในข้างล่างได้ในช่องคอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ จะได้มีกำลัง ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ เดี๋ยวจะมี vlog ในไปเที่ยวนะ ช่วงนี้ มีแข่งใหญ่ Big Fest สองพันยี่สิบ เดี๋ยวมีไปแข่ง Battle Spirit มีแข่งทีมบัดดี้ด้วยวันเดือนนี้ อีเวนต์เยอะมาก โอเค พูดเยอะแล้ว สวัสดีครับ